เฮ้ยเพิ่งตื่นเลย โอ้โห เห็นข่าวในวันนี้เนี่ย คือแบบว่า โคตรสุดโต่งเลยก็ว่าได้นะ คือแบบ อาร์ โอ Block วัน
เป็นเกม อาร์ โอ Block วัน
อาร์ โอ Block วัน โอ้โห มันเกมอะไรกันครับเนี่ย
สุดๆไปเลย อาร์ โอ Block วัน มันคือเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคือเกมอีกอย่างนะครับ ใครรู้เนี่ย รีบคอมเมนต์กันเลยนะ โอเค ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ โหดร้ายอ่ะ ทำให้คนฆ่าตัวตายได้เลยนะเว้ย แต่นี่เนี่ยผมไม่ได้ไปว่าเกี่ยวกับคนที่เขาเสียชีวิตนะเว้ย คือทุกคน คือกูเนี่ยอยากจะบอกว่านักข่าว มึงช่วย อ่าเขาเรียกว่าไต่ตองเกมด้วยนะครับว่า อาร์ โอ Block วันเนี่ยมันคือเกมอะไร ซึ่งตัวกูบอกเลยว่าไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ โอเคทุกคนครับ ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของผมทุกท่านทุกคนกันด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมเหมือนเดิม KINGNONKD นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มีความลับแปลกๆอีกแล้วเว้ย ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ใช้โอเปะเนี่ยหรือว่าผลโอเปะเนี่ยมานานหลายชาติหลายปี ตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งจนถึงศตวรรษที่ห้านี่นะครับ คือก็คือแบบผมอ่ะคือใช้มานานแล้วเว้ย ตั้งแต่ผมเกิดมาละนะฮะ คือผมก็สงสัยนะครับ คือมันมี skill นี้เว้ย เนี่ยทุกคน เนี่ยมันคือดาบอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมยังไม่เคยเห็นที่พระเจ้ารอกูใช้เลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาไขข้อสงสัยเลยละกันนะครับ โอเค ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมใช่ไหมคิปเปอร์ตูใช่ไหม
เช็คพี่ชาย
คลิปนี้คิปเปอร์ตูขอกี่ไลค์พูดไป
พันไลค์ไป
พันไลค์นะครับผมทุกคนพันไลค์นี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะเว้ย ก็ลืมกดให้ถึงด้วยนะฮะ โอเคทุกคนครับสำหรับใครเนี่ยพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปเลยป่ะไปดูกันเลยครับผม เฮ้ยไอ้หนุ่มทุกท่านเนี่ยนะครับกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะ ผมขอแนะนำเลยร้าน เอฟ ดี ซี Shop นั่นเองนะครับผมก็ rate เนี่ยอยู่ที่ rate ห้าเลยนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ไอ ดี Pass เนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ส่งไวแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มากันต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเค ไอ้สามคนนี้เนี่ยมันคือหน่วยรบพิฆาตอสูรของผมเองนะครับผมหรือว่าเป็นลูกน้องผม <laughs> กูเพิ่งติดมาเอาง่ายเลยนะ ก็คือมันเป็นลูกน้องผมเองครับสามคนนี้นะ แต่ว่ามันน่าจะไม่ได้อยู่ใน อาร์ Discord หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือทุกคนน่าจะเข้าใจนะ คือมันจะมีลุงยุทธไม่ใช่พูดผิดนะครับไอ้คิปเปอร์ยุทธเนี่ยไม่ใช่ดิโอ้พูดผิดพูดผิดคิปเปอร์ตู่เนี่ยนะครับผมก็คือเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผู้สั่งการนะครับเออนั่นแหละนะครับผมผมจะไม่พูดต่อเนาะให้ทุกคนไปเดากันเอาเองละกันนะครับโอเคในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาชี้แจงนะครับผมความลับของผลโอเปเนี่ยนะครับบางคนก็คืออยากได้มากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนเลยละกันนะครับคือความลับเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากได้ผลโอเปไปเพราะว่าอะไรเว้ยอ่ะไอเฟสลองดูดีว่าผลโอเปมันดีจริงหรือเปล่าอ่ะลองพูดดิบอกคนดูดิ
มันมันมันก็ดีอยู่นะครับ
มันก็ดีนะครับมันไม่ได้เอาง่ายผมพูดตรงๆเลยนะเว้ย
มันก็ดีอยู่
คือผลโอเปเนี่ยอาจจะสู้กาวิตี้ไม่ได้หรือเปล่าวะหรือว่าสู้ได้
แล้วแต่ครับพี่แล้วแต่แล้วแต่
มันอยู่ที่คนเนาะเอาง่ายเลยนะครับแต่ว่าคือความลับมันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยซึ่งแน่นอนครับการตัดเว้ยทุกคนอ่าการตัดอะไรพวกนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ว่าเฮ้ยธรรมดาเว้ยตัดธรรมดามากเลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีความลับอีกอย่างหนึ่งเว้ยทุกคนเวลาเราตัดเนี่ยแล้วก็เรามาอยู่ข้างข้างในเนี่ยทุกคนดูนะดูนะเดี๋ยวรอให้มันเกิดก่อนนี่นะครับเดี๋ยวทุกคนดูเลยนะผมจะอยู่ในบ้านนี่นะครับผมเดี๋ยวดูนะ คือต้องรอนิดหน่อยละกันนะครับผมโอเค รอนานเกินไปละนะฮะ มาเฟซเฟซอยู่อยู่พี่เออนั่นแหละทุกคนนี่นะครับคือความลับของผลโอเปนี่ครับซึ่งผมบอกเลยว่าผลอื่นเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมยกเว้นเป็นผลโอเปหรือเปล่าน่าใช่นี่นะครับผมที่จะทำแบบนี้ได้นะครับผมเราสามารถมาอยู่ในบ้านอาหิมะได้นะครับผมแล้วก็คนข้างนอกเนี่ยจะไม่เห็นเราใช่ไหมเฟซเห็นพี่ปะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
คือไม่เห็นป้ายชื่อเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหไม่เห็นป้ายชื่อด้วยทุกคนอย่างนี้เนี่ยเราหลอกคนได้เลยนะเว้ยทุกคนถ้าเกิดว่าเนี่ยเฟซอยู่ข้างนอกใช่ไหม อ่าอุ้ยโอ้โหมึงใส่กูเลยเหรอไอเฟซ แต่เอาตรงๆเนี่ยมันแค่ใช้เข้ามาก็ได้ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อไปเลยดีกว่านะครับผมคือความลับเนี่ยนะครับแน่นอนแหละทุกคนมันคือดาบเว้ยอ่าบางคนก็ไม่ได้สงสัยอะไรว่าเฮ้ยดาบมันคือดาบอะไรเว้ยทุกคนงงไหม เดี๋ยวผมทำการชักดาบให้คนดูเลยแล้วกันนะครับโอเคชักดูนะครับนี่นะครับคือมันเป็นดาบแบบนี้เนี่ยแต่ในคลิปนี้เนี่ยยังไม่เปิดเผยแล้วกันว่ามันคือดาบอะไรนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ารู้ไหมเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแค่รีวิวดาบของมันละกันนะครับผมว่าลักษณะดาบเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะบางคนก็ไม่เคยแบบกดค้างดูเลยนะครับผมโอเค ลักษณะดาบเนี่ยนะครับ skill C เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไว้ทุกคนครับมันเหมือนกับเป็นลายดอกกุหลาบไว้ทุกคนนี่นะครับเป็นสีอ่าชมพูนะครับผมซึ่งถามว่าในการ์ตูนเนี่ยมันมีดาบแบบนี้หรือเปล่านะครับส่วนตัวผมไม่เคยเห็นละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เห็นเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมส่วนตัวพี่ไม่เคยเห็นนะเฟซเคยเห็นยัง
ไม่เคยครับ
ใช่นะครับผมก็ไม่เคยเพราะว่าทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอเนี่ยจะมีดาบแค่อันเดียวคือเป็นดาบสีขาวนี่นะครับผมนะทุกคนครับอ่าเดี๋ยวทำการขึ้นรูปให้เลยละกันนะครับนี่นะครับจะมีแค่ดาบนี้ดาบเดียวนี่ครับผมไม่มีดาบอื่นๆนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นดาบอันที่หนึ่งนี่นะครับผมที่สงสัยนะดาบที่สองละกันนะครับผมก็คือเป็น skill V นะครับโอเค skill V เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยจะเท่หน่อยละกันนะครับเป็นสีเขียวนี่นะครับผมเป็นดอกกุหลาบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นสีเขียวนี่นะครับผมก็เหมือนกับอ่าเป็น skill สีเขียวนี่นะครับผมเขาเลยไปทำดาบเป็นปอกดาบเป็นสีเขียวแบบนี้นั่นเองนะครับสามารถเดินได้นะสำหรับ skill นี้แต่ว่า skill C เนี่ยเดินไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเกิดว่ารูหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอรูหมดก่อนเลยละกัน
มันมันไม่มีวันหมดครับถ้าเปิดเวลาถ้าเปิดค้างไว้มันไม่หมดครับ
มัน มันไม่มันฮะมันไม่หมดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยจริงจริงดิคือจะเปิดงี้นานเลยเหรอ
ใช่พี่ผม
ว้าวผมได้ความรู้ใหม่เว้ยทุกคนโอเคนะครับผมก็ดาบนี้เนี่ยถามว่ามันบั๊กไหมตอนเดินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะบั๊กๆหน่อยนะครับผมทุกคนเห็นป่ะนี่จะเป็นแบบนี้นะก็จะบั๊กๆหน่อยนี่นะครับมันเป็นดาบนั่นเองนะครับผมนี่ลองสลับไหมปุ๊บ โอ้โหไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าสลับปุ๊บมันจะปล่อยเลยโอเคนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นความลับของผลโอเปนี่ครับผมใครที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับพี่ประมาณนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยจะทำคลิปเนี่ยตั้งแต่นานแล้วนี่นะครับผมตั้งแต่มันเปิดอ่าอัปเดตใหม่แล้วนี่นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ทำเพิ่งมาทำนี่นะครับผมโอเคครับอันต่อไปเลยเนี่ยนะครับผมก็คือความลับอีกรอบเลยละกันว่าผลโอเปเนี่ยมันหายากยิ่งกว่าเดิมเว้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะหาง่ายครับผมตีโรงงานโอกาส drop ก็อยู่อ่าพอมีอยู่นี่ครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะหายากมากเลยนะครับผมผมกับไอ้เฟสเนี่ยเฟสเคยเจอกี่รอบ
หนึ่งรอบ
แค่รอบเดียวอ่ะทุกคนคิดดูดิไอ้เฟสมันไม่ได้แบบว่าเล่นเกมนี้แบบโอ้โหแบบกากๆนะเว้ยทุกคนมันเล่นต่อวันเนี่ยคือมันเล่นเยอะมากนะครับซึ่งที่ผมเนี่ยพวกผมตามหามาเนี่ยนะครับเพราะผมเจอแค่รอบเดียวจริงๆนะครับผมก็ยังไม่เคยเจอเยอะกว่านั้นเลยนะครับใครคิดว่าเจอเยอะเนี่ยใครที่คิดว่าแบบว่าตัวเองเนี่ยเจอเยอะประมาณสองผลประมาณสามผลเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันว่าใครเนี่ยที่รู้เยอะแน่นะครับโอเคความลับอันต่อไปเลยเนี่ยนะครับผมก็ไม่เกี่ยวกับผลโอเปแล้วนี่นะครับมาเดี๋ยวเราพาไปตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นห้องลับนี่นะครับใครเนี่ยที่อาเดาๆกันมาเนี่ยนะครับผมจะมาบอกเลยละกันนะครับโอเคผมก็เดาเหมือนกันนะครับคลิปนี้เขาเรียกว่าเดาการ spoil เลยละกันนะครับผมโอเคอาเฟสอาเหยียบตรงไหนนะสีอะไรบ้างนะ สีตรงเนี้ย
แดงฟ้าเขียวฟ้า
แดงฟ้าตรงนี้นะครับแดงฟ้า เขียวฟ้านะฮะโอเคเรียบร้อยเปิดแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้ามานะครับมันจะมีด็อกเตอร์ใช่ไหมอ่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับมันจะมีด็อกเตอร์อยู่ข้างบนนี้นะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยก็ยังสงสัยว่ามันคือด็อกเตอร์อะไรนะครับผมเขาเรียกว่าการ spoil อัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกนะ ถ้าเกิดว่าอัปเดตใหม่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะไม่ใช่ไปไปอาที่ใหม่ทุกคนครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเปิดอาเขาเรียกว่าโลกใหม่เนี่ยให้เราตรงที่กำแพงเว้ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะมาหาตัวนี้ยังไงเว้ยทุกคนถ้ามันอัปเดตนะตัวนี้อาจจะหายไปก็ได้แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมเมื่อเราเนี่ยไปไขข้อสงสัยหรือว่าไขความลับของมันเสร็จเนี่ยมันจะเหมือนกับเรามา New World เว้ยทุกคน แล้วเราก็ทำการเข้าไปตรงที่ไอ้รูเขียวๆคือตรงนี้เว้ยทุกคนอ่ะคลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยทุกคนอ่ะถ้าเกิดว่าใครเข้าเข้าใจก็คือเข้าใจนะอธิบายช่วยเด็กอ่ะคนที่ไม่เข้าใจด้วยด้วยเลยละกันนะครับคือถ้าเกิดอัปเดตเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันอาจจะหายไปครับผมแต่ว่าคือมันอาจจะไปอยู่ที่ใหม่นี่นะครับผมอันนี้คือการคาดเดาของผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยไปปลดล็อกข้อสงสัยเหมือนกับที่เราเนี่ยมาโลกใหม่ New World ที่หากุญแจอะไรประมาณนั้นนะทุกคนจำได้ไหมนะครับผม เราเนี่ยอาจจะต้องไปหากุญแจเว้ยจริงๆก็ว่าได้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยมาตรงนี้นะครับผมกอผีนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ตรงที่กำแพงนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวการพาไปดูเลยแล้วกันนะครับคือบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการคาดเดาของผมละกันนะครับใครคาดเดาเองก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกผมด้วยเลยละกันนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยมาเอากุญแจใส่ตรงนี้นะครับผมนี่ทุกคนจะเห็นปุ่มใช่ไหมปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะเปิดมาเว้ยแต่ที่ผมทำคลิป spoil เนี่ยนะครับผมจำได้ไหมตรงที่กำแพงเนี่ยนะครับไอ้กำแพงเนี่ยอาจจะหลอกคนดูนะครับ มันอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนมากลายเป็นตรงนี้ก็ได้ครับผมที่เข้ารูนะเพื่อที่จะไปโลกใหม่คือเป็นโลกใต้น้ำเลยนะครับผมมันไม่ใช่เป็นโลกใต้น้ำแบบพูดไม่ถูกอ่ะทุกคนมันคือโลกอะไรก็ไม่รู้นะครับใครที่รู้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยเพราะว่าผมดูการ์ตูนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคือโลกอะไรจริงๆนะครับผมที่มันมีคล้ายๆแบบสาหร่ายทะเลเยอะเออนะครับผมที่ช่องชิบะทำไว้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับความลับของผลโอเปโอเปครับผมอาจจะคือมีคนเนี่ยอยากได้เยอะมากเนี่ยนะครับผมส่วนตัวผมคิดว่ามันตามหายากกว่าผลอื่นนี่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตามหาอยู่ก็พยายามกันด้วยละกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับผมรู้ชื่อดาบอันนี้เนี่ยนะครับช่วยกันที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยเลยละกันเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับก็อาจจะมีเป็นข้อมูลนะครับผมให้เด็กๆน้องๆที่ยังไม่รู้เหมือนผมเนี่ยนะครับได้เข้าใจแล้วก็รู้เรื่องด้วยว่าดาบนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมการอาไม่ตึงแล้วกันนะครับจะให้หัวใจไว้แล้วกันคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ให้หัวใจมั่วเลยแล้วกันนะครับจะให้คนที่มีคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ที่แบบเข้าใจง่ายๆครับผมโอเคนะโอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมวันพรุ่งนี้เนี่ยลงคลิปสุ่มผลปีศาจเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยมีแจกผลเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กูละใส่กูละไอ้แกโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมแล้วก็น้องๆเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับผม